ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับวันนี้ pcx ตัว สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า
โฉมล่าสุด
นะครับ โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือ ลูกค้าไปเปลี่ยนชาม มันชามแต่ง แล้วก็สายพานใช้สายพานเดิม คือสายพานเดิมเนี่ยมันจะจับองศาของชามเดิมไว้ แล้วเวลาพอเรา สตาร์ทอ่ะ มันจะตี นะ
ดัง
นะครับ จะตี
ดังมากเลยเนาะ
ตีตีนี่เดี๋ยวผมจะถอดให้ดู
อืม
ใสเลย
เนี่ย
เฮ้เม็ดเม็ดสิบเอ็ดไม่มีว่ะ เม็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ดหายว่ะ ใส่อยู่ในรถหายเลยสิบเอ็ดเม็ดสิบเอ็ด
อันนี้มันหลวมไหม เนี่ยตัวล็อกเลย
เอาตัวนี้ก็ก็หลวมเหมือนกันนี่
เนี่ยมีเสียงนี่เนี่ยนี่เนี่ยตัวเสียงคือกันนั่นนี่
หลวมอืมหลวม
เออ
หลวมเหมือนกันเปลี่ยนเลย
ใช่ดังก๊อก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 
สายพานองศาเดิม นะคือสายพานองศาเดิมมันก็จะจับหน้าชามเดิมอะครับแล้วทีเนี้ยพอเรามาใส่ปาดองศาเนี่ย มันก็จะหลวมเลย
อืมอืม
ถ้าจะให้ดีนะถ้าถ้าถ้าไล่ถ้าไล่ปาดชามใหม่เนี่ย เน้นเลย
ชะสายพานใหม่เลย
สายพานใหม่เลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนสายพานใหม่เราให้น้องเขาไปลองดู
เอออ่ะเดี๋ยวให้ช่างเหลี่ยมเปลี่ยนสายพานใหม่นะครับเดี๋ยว
แล้วก็เดี๋ยวจะไล่เม็ดใหม่ให้ด้วย
เราไปลองดูนะครับว่าจะหายไหมอ่ะโอเค
อ่าไล่เม็ดเม็ดเอาต้นกลางปลายเลย
ไปเอาสายพานมา
โอเคครับ แกกด stop นี่ใช่ไหม
ยัง ก็เลย ก็โอเคครับ จากที่เปลี่ยนสายพานแล้วเป็นไงช่างเหลี่ยม
ก็ ก็หาย
หาย
หาย
หายดัง
หายดัง
หอนยังอยู่
แต่หอนยังอยู่เพราะหอนเนี่ยมันเป็นกระลูกปืนครับ
อืมลูกปืนชามคัดอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวฟังฟังฟัง มันจะมีช่วงติดขัดคึดคึดคึดเป็นบางช่วง
แต่ไม่ใช่เฟืองท้ายนะไม่ใช่ลูกปืนเฟือง
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่พอผมถอดออกสายพานออกมาเหลือแต่คลัตช์อ่ะแล้วเราหมุนดูมันดังคราดเลย
อื
อ่าลูกปืนคลัตช์
ม
ก็เข้าไปดูคลิปของช่างชาก็ได้วิธีเปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ ครับผมพอช่างชาเขาได้ลงไว้ให้อยู่ ฟังฟังฟัง
เออมันมันมันเหมือนมันมีนะ
ลองเอามาใกล้ เหมือนเหมือนเหมือนมีมีมีระยะติดกึดกึดเป็นบางช่วง
อ๋อ
เห็นไหม เป็นบางช่วง
ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับ ตลก
แต่ลกอะ
ไม่ใช่
ก็
เออนะครับเป็นจากลูกปืนคลัตช์นะครับไม่เกี่ยวกับชุดเฟืองท้ายนะครับ
แล้วก็ผมแนะนำเลยถ้าจะเปลี่ยนถ้าใส่ชามอะถ้าใส่ชามแต่งอะ
ชุดชาม ควรเปลี่ยนสายพานด้วย
ควรเปลี่ยนสายพานไปพร้อมเลย แต่เม็ดอะต้องไล่อีกทีนึง
อันนี้จะไล่เม็ดให้น้องเขาเหรอ
ใช่ก็คือต้นได้แต่ปลายหาย
อ๋ออ่ะลองไล่ดิ จัดไป อันนี้ใช้เม็ดอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้น่าจะเจ็ดเจ็ดเบาไป
มันเบาไป
เจ็ดเบาไป เจ็ดแล้วก็ที่ติดกับรถมาด้วยไง แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยเม็ด เม็ดต้องใหม่หมดเลยนะ คือมันจึงจะ work
โอ้ชามใหม่ไม่ใส่เงียวเลยนะ
ร้อนร้อนหน่อยนึง ถามว่า mark mark อยู่ตรงไหน นี่
สูตรไขสูตรมันแหละมาร์ค
สูตรใครสูตรมันนะฮะ
เออมาร์กอะ
ก็
มาร์กก็สูตรไขสูตรมันเนี่ยบอกกันไม่ได้แล้วของพวกนี้ บางทีเองไล่ไปไม่แรงก็มีนะ
ใช่
นี่ สูตรไล่เม็ดช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับดู
นี่เป็นเก้า
อ่ะลองดู
ฮัลโหล มาล่า ไอ้รอบรอบไปสอบปฏิบัติของตำรวจแล้ววันอาทิตย์วันจันทร์ แต่ไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้ว่ากูจะเปลี่ยนล้อไปไปสอบกูเลยก่อน
เดี๋ยวผม mark ไว้ไง
เออแล้วเบิ้งก่อนถ้ามันแน่
จำ mark
ดูจุดตรงไหมน่ะจุด มาจุดตรงไหม
อ่ะนิดนึงอ่ะเหลื่อมนิดนึงเป็นไร ก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูไม่ตีแล้วนะเดี๋ยวให้ดูเลย แต่ของน้องอาการก็คือเดินเบาไม่อยู่น่าจะ เดี๋ยวลองล้างเรือนดูถ้าไม่หายก็แสดงว่าต้องมาตั้งวาล์วใหม่
อืมอ่ะลองดู นี่
นะ
จากตอนแรกดังโปรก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 
ไม่มีละ
อ่าโอเค
ตอนแรกจะมีมาตีตรงเนี้ยจนใส่นกเลย
เออ อ่ะเดี๋ยวไปลอง
ก็เดี๋ยวให้น้องเขาไปลองนะครับ
นะ
อ่านะครับจากที่การตรวจเช็ค รอบใหม่นะครับไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่ลูกปืนคลัตช์นะครับก็จะเป็นลูกปืนเฟืองท้ายนะครับ เพราะมันดังมาจากข้างในเฟืองท้ายแล้วนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยว ค่อยให้ลูกค้าเข้ามาทำบัลลังก์ นะครับเพราะมันต้องสั่งลูกปืนก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับใครใครอยากสอบถามอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะลงคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจลงคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ